เครื่องแม่เลยนอ้องพี่ของกินด้วยไม่อันนี้เป็นของพี่นะ้องไปฟนกินเองสิไ,ไอ้บอกทำไ,ไมเหรอพี่ของเล่นเลยนะไม่นะ้องไปเอารถต้อื่นมาเล่นใสิ กด, <มา S 1> ก,ดกดติดตามแล้วกด,กดกดกระดิง่งให้ผมด้วยนะคะจ้ังจัง